ฝีมือรัฐใช่ไหมคะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ถ้าถามว่าศัตรูผมมีใครบ้าง ก็มีแค่คนเดียว
เป็นเพราะว่าคุณมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของฉัน
ผมขอบอกตรงนี้เลยนะ ว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับคุณ ถึงไม่มีคุณ ผมก็จะทำแบบนี้อยู่ดี ผมต้องจัดการนายทวีรัตน์เพื่อพี่ฟ้าอยู่ดี
แต่พอคุณมายุ่งกับเรื่องของฉัน คุณก็เลยต้องออกหน้า แล้วก็เปิดเผยตัวว่าคุณเป็นศัตรูกับเขา
จะช้าหรือจะเร็ว จะมีคุณหรือไม่มี ผมก็จะทำแบบนี้ เรื่องวันนี้ยังไงก็ต้องเกิดขึ้น
แต่ฉันไม่อยากให้คุณมาเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้อีก
แต่ผมพร้อมเสี่ยง ถ้ามันจะทำให้ไอ้คนชั่วมันรับกรรมที่มันทำไว้ ทั้งกับพี่ฟ้า ทั้งกับคุณ และนี่ไม่ใช่แค่การแก้แค้น แต่ผมอยากปกป้องคุณด้วยเหมือนกัน
ไหนว่าเจ็บตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วลุกขึ้นมาทำไมอ่ะ
แผลแค่นี้ครับผมไม่เจ็บมากหรอกครับ บอกว่าอีกวันสองวันก็กลับบ้านได้แล้ว
เราไม่เป็นอะไรมากลุงก็โล่งใจหน่อย
คุณมีแขกงั้น ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิคุณพัด ผมทราบเรื่องของคุณมาจากไทม์ว่าตอนนี้คุณได้หย่าขาดจากนายทวีรัตน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสินะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณจะถูกหมอนั่นหลอก แต่คุณก็ยังโชคดีกว่าลูกสาวผมนี่
ฉันก็พอจะได้ยินเรื่องของคุณฟ้ามาบ้างแล้วเหมือนกันค่ะ
ก็ในเมื่อตอนนี้ คุณหลุดพ้นออกมาจากชีวิตของไอ้หมอนั่นแล้วเนี่ย คุณควรจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ เพราะคุณเองก็มีต้นทุนชีวิตที่ดี เป็นดาราดังที่มีชื่อเสียงมาก่อน คุณพ่อของคุณก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมอีกด้วย ดังนั้นคุณคงไม่มาคาดหวังอะไรกับหลานชายของผมหรอกนะ ผมพูดเพียงเท่านี้เนี่ย คุณคงจะเข้าใจนะ
ก็ไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยากนี่ค่ะ แล้วถึงแม้ว่าสถานการณ์ที่ฉันเจอมันจะยากแค่ไหน ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะต้องพึ่งพาใครค่ะ อะไรที่คุณกังวลใจอยู่ฉันอยากให้คุณสบายใจนะคะ ส่วนที่ฉันมาในวันนี้ ฉันมาแค่ในฐานะคนรู้จักกันแค่นั้นค่ะ
วันนี้ฉันจะขอแค่เพื่อนที่กลายเป็นฉันช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.